การทำธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมักมี generation gap สิ่งหนึ่งที่มันเป็น generation gap สำคัญที่สุดเลย คือแต่ละรุ่นเนี่ยมี mindset ที่มันแตกต่างกันณตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เขาเรียกเป็นจุดคาบเกี่ยวแล้วกันของการเปลี่ยนแปลง generation 1 ไปสู่ generation 1 จาก mindset 1 มันข้ามไปสู่อีก mindset 1 ได้แล้ว วันนี้เนี่ยขอมาคุยในเรื่องหนึ่งคือ เมื่อธุรกิจครอบครัวต้องเริ่มคิดแบบเจ้าของ Think like owner ถ้าครอบครัวต้องการที่จะสานต่อกิจการธุรกิจครอบครัวของเรา การที่มี ownership mindset จะต้องประกอบไปด้วย 5 เหตุผลหรือ 5 sub mindset ด้วยกัน ถ้าครอบครัวต้องการที่จะสานต่อกิจการธุรกิจครอบครัวของเรา การที่มี ownership mindset จะต้องประกอบไปด้วย 5 เหตุผลหรือ 5 sub mindset ด้วยกัน supporting mindset แรกนะครับ mindset ที่สนับสนุนความเป็นเจ้าของมากขึ้นเนี่ย คือแยกตัวเองจากงานบริหารเว้นไว้แต่ตำแหน่งที่จำเป็นจริงๆนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงคือไม่ใช่ทุกคนก็ควรที่จะต้องกลับมาทำงานในธุรกิจครอบครัวอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ เนื่องจากว่าสมาชิกครอบครัวอาจไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุด อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ฟิตที่สุดในการรับตำแหน่งดังกล่าวนะครับในการเข้ามาทำงาน เว้นไว้แต่ว่าสมาชิกครอบครัวคนนั้นเนี่ยเหมาะสมจริงๆ อยากเป็น CFO คนนั้นเป็น Financial เป็นนักวางแผนการเงินชั้นดี อันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นแล้วความเป็นเจ้าของ กับการทำงานหรือว่าการ management ownership กับ management ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ไม่ใช่สิ่งที่สมาชิกครอบครัวจะต้องนำมารวมกัน แล้วก็ยำกันไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือ supporting mindset grouping แรก supporting mindset grouping ที่ 2 คือการลงทุนขยายกิจการ ผมจะเรียกได้ว่ามันคือการ diversify นะครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่มันหลากหลายมากขึ้นในกงสีของเราในธุรกิจครอบครัว หรือ ความเป็นครอบครัวของเรา เรามองง่ายๆเลย เมื่อก่อนมี 6 คน 10 คนอย่างที่ผมเรียนไป แต่พอมี 30 คน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความต้องการที่เหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเรามีธุรกิจครอบครัวแค่ 1 ธุรกิจเนี่ย ตำแหน่งที่มีนะครับ มันอาจจะไม่พอกับสมาชิกครอบครัวทุกๆคน ความเป็นเจ้าของความรู้สึกถึง อำนาจการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลง ถ้าเรามีแค่ 1 ธุรกิจครอบครัว เรามี CEO แค่ 1 ตำแหน่ง เรามี CFO เรามีตำแหน่งผู้บริหารอื่นๆเนี่ยมากสุดเลยประมาณสัก 5-10 ตำแหน่ง แต่สมาชิกครอบครัวเรามีตั้ง 30-40 คน มีถึงเป็น100 คน มันจะเกิดอาการเหยียบเท้ากันเองในเชิงตำแหน่ง positioning ต่างๆนะครับ แล้วมันก็อาจจะกระทบต่อเนื่องกันไปในเรื่องของข้อพิพาท ความรู้สึกบาดหมางไม่พอใจ ความรู้สึกไม่แฟร์ unfair treatment ในธุรกิจครอบครัวของเราได้นะครับ ดังนั้นแล้ว การ diversify มันเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญ เป็น supporting mindset ที่สำคัญ เพื่อสร้างโอกาส จากความชอบ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญของสมาชิกครอบครัวให้มากขึ้น กงสีของเราจะต้องสนับสนุนทุนทรัพย์ สนับสนุนเป็นเชิง capital นี่แหละ จนก่อให้เกิดกิจการของกงสีเป็น group company นะครับ เป็น Family Business Portfolio ให้มันเข้มแข็งและมันน่าดึงดูด ลูกหลานทุกๆคนที่เขาจะเข้ามาช่วยสนับสนุนไม่ใช่แค่ธุรกิจเดียวของครอบครัวแหละ แต่จะเป็นกลุ่มธุรกิจที่สามารถขยายต่อไปอย่างไม่มีจำกัดเลย Supporting Mindset ข้อที่ 3 นะครับ มันคือเรื่องของการคงความเป็นกงสีไว้ สร้างความเป็นเจ้าของร่วม Share Ownership Mindset นะครับ แม้ว่ากลุ่มธุรกิจครอบครัวของเราจะขยายฐานออกไปหลายกิจการตาม Supporting Mindset ข้อที่ 2 การ Diversify เนี่ย แต่ความเป็นเจ้าของมันจะต้องมีการ sharing ร่วมกัน โดยครอบครัวสามารถทำได้นะครับ จากการใช้ประโยชน์เชิงโครงสร้างธุรกิจ Business Structure อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่หลายธุรกิจครอบครัวหลายครอบครัวไม่ทราบกันนะครับ เขาสามารถสร้างธุรกิจกงสีตรงกลางได้ ผมจะเรียกว่าเป็น Family Business ผมจะเรียกว่าเป็น Family Holding Company นะครับ เป็นบริษัท Holding ครอบครัว บริษัทกงสี โดยที่บริษัทกงสีนี่แหละ จะสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าความเจ้าของร่วมกัน เรามีหนึ่งธุรกิจที่เป็นบริษัทกงสีตรงกลาง แต่จะถือหุ้นบริษัทข้างล่างทั้งหมดทั้งมวลเลย นะครับ ในสัดส่วนที่ทุกคนในครอบครัวกำหนดไว้ อันนี้ต้องไปกำหนดในกฎระเบียบครอบครัว หรือว่ากำหนดไว้ในธรรมนูญครอบครัวว่า Family Holding บริษัทกงสีเนี่ยจะขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้น ส่วนหนึ่งของเจ้าของในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ เป็นไปตามหลักกฎหมาย แล้วก็เป็นไปตามหลักข้อตกลงความมั่งคั่งที่คนในครอบครัวจะต้องตกลงกันนะครับ อันนี้สามารถไปหาอ่านในบทความเพิ่มเติม Family Holding Company ในเว็บไซต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ 4 ครับ Supporting Mindset ข้อที่ 4 คือเรื่องของการวาง Family Values สร้างรากฐานความเป็นกงสี นะครับ Supporting Mindset ข้อที่ 3 ผมบอกว่าสร้างความเป็นเจ้าของร่วมกัน อันนี้เป็นในเชิง ownership แต่ข้อที่ 4 Supporting Mindset ข้อที่ 4 คือการสร้างความรู้สึก การสร้างความอยากเป็นกงสีอยู่ด้วยกัน อันนี้มันจะคนละเรื่องนะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าเมื่อหลายธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันเริ่มแตกขยาย diversify ไปจาก 1 ธุรกิจเป็น 3 เป็น 5 บางที่อยู่เดี๋ยวผมให้คำปรึกษามีเป็น 10 ธุรกิจ เขาอยู่ในเขาเรียกว่าชายคาเดียวกันชายคา Family ชายคากงสีเดียวกัน มี Family Holding เป็นศูนย์กลาง หลายครอบครัวที่ผมเจอเช่นเดียวกัน พอเริ่มมีหลายธุรกิจ แนวทางการดำเนินธุรกิจ แนวทางการกำหนดอนาคตนโยบายการตัดสินใจต่างๆ มันเริ่มแตกต่างกันไปแล้ว มันเริ่มแตกแขนง ในบางครั้งมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ของคนใดคนหนึ่งที่กงสีรู้สึกว่ามันออกนอกกรอบ ความเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วนิดนึง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ธุรกิจครอบครัวที่ทางผมไปให้คำปรึกษา มีมากถึง 10 ธุรกิจภายใต้ชายคาเดียวกันของกงสีนะครับ มี Family Holding มีบริษัทกงสีอยู่ตรงกลาง แล้วถือหุ้นบริษัทข้างล่างมากกว่า 10 บริษัทที่เป็นของครอบครัว ทีนี้เนี่ยพอจะเกิดธุรกิจที่ 11 12 ต่อๆไปเนี่ย มันจะเกิดอาการหนึ่งที่ว่ามันมีการค้าแข่งภายในสมาชิกครอบครัว การวางค่านิยมนะครับ การวางค่านิยม Family Value เนี่ยมันจะไปสร้าง กรอบการทำงานร่วมกัน กรอบความเข้าใจร่วมกันภายในครอบครัวว่า คำว่าค้าแข่งของคนในครอบครัว มันสามารถเบียดกันตรงไหนได้บ้าง มันสามารถมีช่องว่างตรงไหนที่ทำให้คนในครอบครัวสามารถเติบโตขยับขยายกันต่อไปได้ นะครับ Family Value ค่านิยมครอบครัวเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจครอบครัวเลย แม้ว่า Family Value อาจเป็นเหมือนนามธรรมเนาะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่จากประสบการณ์ในนี้แหละ ผมมองว่าการจับ Family Value ให้เกิดเป็นรูปธรรม มากขึ้น คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันว่า ครอบครัวเราทำธุรกิจครอบครัวไปเพื่ออะไรกัน อันนี้แหละอย่างที่ผมได้บอกว่ามันคือการเซตทิศทางการดำเนินธุรกิจครอบครัวนะครับ ทุกคนจะต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจครอบครัวเราทำกงสีของเราเนี่ย ไปเพื่ออะไร หลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอ เขาบอกเลยว่าทำธุรกิจเพื่อตอบแทนสังคม เพราะฉะนั้นการกำหนด pricing strategy การ ค้นหา sourcing การหา supplier ต่างๆ เขาไม่ได้บอกว่าเอ๊ะเอาของมาจากจีนอย่างเดียวนะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดราคา โขกผู้บริโภคมากเกินไปนะ เขาบอกเลยว่าแม้ว่า Family Value ของเขาคือการตอบแทนสังคม ดังนั้น pricing เขาอาจจะลดทอนลงมาหน่อย ให้มันอยู่ในระดับที่จับต้องได้ ซื้อขายได้อย่างสะดวก โดยไม่เอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไป เช่นเดียวกันกับฝั่งของ supplier ครับ เขาก็มีการ sourcing วัตถุดิบต่างๆ ที่มาจาก local หรือว่า พื้นบ้านต่างๆ สั่งของมาจากผู้ประกอบการที่เป็นคนไทย ผสมผสมกันนะครับ ให้มันเกิดความสมดุลว่าเราสนับสนุนทางสังคมไปในทิศทางเดียวกัน หรือแม้กระทั่งบางครอบครัวมี Family Value ในมุมที่ว่าอยากให้ลูกหลานทุกคนมี mindset มีความคิดเป็นเจ้าของมากขึ้นเนี่ย พวกเขาก็ ลงทุนในสวัสดิการครอบครัวในการสร้างให้ลูกหลานไปมีองค์ความรู้ ไปมีเขาเรียกว่าทักษะในเชิงของ financial literacy มากขึ้น มีองค์ความรู้ในเชิงของเครื่องมือทางการเงินมากขึ้นนะครับ อันนี้คือ family value สนับสนุนทำยังไงให้ครอบครัว มีแนวคิดเดียวกันในการสานต่อกิจการ ดังนั้นเมื่อคนในครอบครัวมี family value ที่มันเหมือนกัน การตัดสินใจกรอบความคิดต่างๆนะครับ กิจธุระต่างๆของธุรกิจเนี่ยก็จะมีความราบรื่นไม่ได้มีการกระทบกระทั่ง แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ทุกคนมี หมุดเดียวกันมี North Star เดียวกันนะครับ อันนี้คือ supporting mindset ข้อที่ 4 supporting mindset ข้อที่ 5 นะครับ คือการวางแผนการสืบทอดที่มันราบรื่นยืดหยุ่นนะครับ ให้มันเข้มแข็งมากขึ้น คือการวาง succession planning ธุรกิจครอบครัวคือการวางแผนระยะยาวนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนว่า จุดประสงค์ของธุรกิจคือการวาง long term strategy ส่งต่อธุรกิจส่งต่อความมั่งคั่งตรงนี้แหละ มันคือส่งต่อ wealth นะครับ การมีมุมมองแนวคิดในการวางกระบวนการต่างๆนะครับ ทั้งในด้านความรู้สึกเป็นเจ้าของ ในด้านของการบริหาร รวมไปถึงโครงสร้างที่ มีการขยับขยายมากขึ้น การ diversify การคงความเป็นกงสี การวางค่านิยมเนี่ยมันคือการวาง รากฐานวางพื้นฐานของการสืบทอดกิจการนะครับ ดังนั้นแล้วในอนาคตเนี่ย การทำธุรกิจครอบครัวมันจะไม่ได้หยุดไปแค่ 1 หรือ 2 ธุรกิจเท่านั้นแหละ มันจะต้องแตกขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องสร้างกระบวนการการคัดเลือก สมาชิกครอบครัวที่จะเข้ามาทำงาน เป็นผู้บริหารเป็นพนักงานในองค์กรเนี่ย ให้มันชัดเจนโปร่งใสมากขึ้น ไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นลูกฉันลูกเธอ ลูกท่านหลานเธอต่างๆเนี่ยแล้วสามารถเข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัวได้เลย selection criteria จะต้องมีความเท่าเทียมหรือชัดเจนโปร่งใส เฉกเช่นกับมืออาชีพทั่วๆไปเลยเฉกเช่นกับพนักงานคนอื่นๆที่สมัครเข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัว อันนี้แหละคือแนวคิดของความเป็นเจ้าของ supporting mindset ข้อที่ 5 นะครับ คือเรื่องของ succession planning ดังนั้นแล้ว แนวคิดของความเป็นเจ้าของมีอยู่ 5 องค์ประกอบ 5 supporting mindset ด้วยกัน นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมว่าการเดินทางของธุรกิจครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการเติบโตในเชิงธุรกิจอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นเรื่องของมุมมอง mindset ต่างๆ ที่มันจะต้องมีการขยับขยายเติบโตต่อไปเรื่อยๆ เราจะเห็นได้ว่าอย่างผมเรียนมันมี generation gap ทางผู้ใหญ่ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ให้มันสอดรับกับบริบทกับ context ของครอบครัวที่มันแตกต่างกันออกไป ลูกหลานในเช่นเดียวกัน แม้ว่ามี องค์ความรู้ แม้ว่ามีความรู้ในเชิงของการวางแผนการเงินต่างๆ ก็ต้องย้อนกลับมาเข้าใจว่ามันต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่าน มุมมองแนวคิด mindset ให้2 generation มัน match กันเข้าไปได้ และแน่นอนครับมันก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้เลยที่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คนในครอบครัวต้องเริ่มคุยกันเนี่ย tension ต่างๆ มันก็จะต้องเกิดดังนั้นแล้ว หลายธุรกิจครอบครัวจึงเริ่มใช้คนนอกอย่างเช่นมืออาชีพ ที่ปรึกษาต่างๆ เข้ามาช่วยทำให้การสานต่อธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่นต่อไป นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้หวังว่ามุมมองแนวคิดเรื่อง mindset เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาธุรกิจครอบครัวของทุกๆคน นะครับ แล้วก็ คงมีเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ